ครับหลวงพี่
ค่ะ
สมมติว่าเลขบนตัวนี้เนาะ
ครับ
เลขนี้มีล็อกของมันอยู่สิมันลงท้ายด้วยเจ็ด
หลวงพี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับเอ่อผมเบิ่งไอ้นี่ไม่แป๊บนึงมาหวยออกตัวใดเอาแน่
อยู่ล็อกล็อกห้าล็อกหกล็อกเจ็ดอยู่นี่ล็อกเจ็ดนี่เลขเจ็ดมันก็สิได้ไล่ไล่ลงมาไล่ลงมาก็สิมันก็เป็นเลขเจ็ดแปดเจ็ด
ครับหลวงพี่ ครับ
มันสิได้เจ็ดสาม
อันไหนก่อนหลวงพี่
ไม่ได้มันเลขล็อกนี่ตัวนี้อะ
ครับ
ที่ได้เจ็ดกับแปดมันบ่เลขไอ้เลขหลักสิบ
เลขหลักสิบ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเฮ้ยนี่ก็เจ็ดสาม
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
ครับ เลขล็อกประจำวันของหลวงพี่หรือเลขล็อกหยัง
เลขล็อกไอ้ตัวบนเนี่ย
เลขล็อกบน ครับอันนี้
เลขล็อกตัวบน มันหลักกันที่มามันที่มีตัวรองคือแปดเนี่ย
ครับ
แปดสามแปดสี่แปดห้า
ครับ อืม
สำนี้ตัวนี้สำนี้
ซ้ำนี่
ครับ
อันนี้สูตรล็อกของหลวงพี่ป่ะครับหรือจังได
แม่นแม่นแม่น
ครับ
ตัวนี้มันนี่ตัวนี้กินกันมา
อืม ครับ
พูดพูดมากมันไอตัวเลขล่างมันออกมันก็
หกหนึ่งครับ
หกหนึ่งหกหนึ่งก็ออกเลขหนึ่งมันก็ลงเลยหนึ่งมันบ่
ครับ
ก็นี่แหละหนึ่งที่กันหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งเก้าครับ
ครับ
อืม
แต่การร่องมาตัวนี้คือร่องสองเนี่ยสองเจ็ดสองแปดนะครับ
ครับหลวงพี่ อืม สูตรนี้เขาเดินดีป่ะหลวงพี่
เอ้าสามงวดนี่ว่าบ่พลาดแล้วสอง
ครับ โอ้เดินดีตลอด
ครับ
ครับหลวงพี่
เอาเอาดี
และงวดนี้หลวงพี่จับจากไอ้ตัวไหนก่อนครับ จากสูตรที่
ตัวนี้บ่
ครับของงวดนี้ไหมหลวงพี่
งวดนี้ มักตัวนี้มักไอ้สองเก้า
ครับ
เนี่ยสองเก้าตัวนี้พอดีสมัครไอ้แปดห้าห้าแปดนี่นะ
ครับ
กับเป็นเจ็ดห้านี่ล่ะ
ครับเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
บนหลวงพี่
อืม
ห้าเจ็ด
โอ้ ครับผม อืม
บนล่างอย่างละ
คือ
2 คู่เปล่าคะ
แต่อันตัวนี้บนอันนี้ล้างไอ้จังสีล้างสินะ
โอ้ค่ะ
ครับ อ
มันเป็นมันื
อืม
ม
เป็นสูตรไทยสูตรมันอยู่นะ
อ่า
อืม
ค่ะ
หลวงพี่ ครับผม
สูตรคู่กัน
ครับ อืมอืมครับ เอาแล้วหลวงพี่บริจับตามสูตรนี่มาตามสูตรที่ของงวดนี่บ่ครับ
อ่ะก็เบิ่งอันเขียนเบิ่งซื่อๆเขียนเบิ่งอะเขียนเบิ่งเลขเขียนเบิ่งเลขไทยนั่นคือ
เบิ่งเขียนมือซื้อๆบ่หลวงพี่ ครับเบิ่งเลขท้ายที่อ๋อที่หนอกครับผม
จำบ่ได้นะ
ครับ อืม
ตัวนี้ก็สมมติว่าเป็นตัวไทายมันว่า
ครับ
เอาไปยับบวกขึ้นมาเจ็ดกับแปดเอามาเอามาเอามาอีกเอามาเล่นอีก
ครับ
ตัวนี้ก็เอามาเล่นอีก
ครับ
มันมันอาจจะไปอยู่ตัวหนึงก็อาจจะขึ้นมาเป็นเลขสองมันมันมันมีไกลกัน
ครับ ครับหลวงพี่ อืมกันนี่เป็นล็อกล็อกสูตรของหลวงพี่ป่ะครับนี่แต่ล่าง
แมน
เลขประจำวันบ่ครับเนี่ย
โอ้
สมมุติว่าเลขที่ออกวันหยังเนาะ
ครับ
อืม
วันวันวันเสาร์
วันเสาร์ครับวันเสาร์
อืม
วันเสาร์มันก็สิมานี่
งวดนี้วันเสาร์หลวงพี่
วันเสาร์มันเลขเก้าแม่นบ่วันเสาร์
ครับ
มานี่มานี่มาตามกันเอาเลขเก้า
เอาเลขเก่า
สิเป็นเลขเรียนเลยนี่ซ้ำเลขวิ่งนี่ซ้ำเลขวิ่ง
จะเป็นเลขเด่น
ค่ะ
นี่
ครับสำเร็จวิ่งเล่นบ่
อืมเลขเก้าเนี่ย
ครับ
ว่าผมมาเก้าสอง
อื ม
อันตัวนี้ก็ที่วันเสาร์เด็กเจ็ดขึ้นมาเป็นห้าหาแปดอืมหาแปดเจ็ด
ครับ อ่า โอ้
ค่ะ
คือจังสมมติว่ามันออกจังซี่มันพูดจังซี่มันก็ไหลมาเบิ่งเอา
ครับ อันนี้เป็นสูตรของหลวงพี่แมันบ่
แม่นแม่น
โอ้
ยังไง
โอ้ ครับเฮ็ดมาโดนและบ่หลวงพี่สูตรเนี่ย
โอ้ยบอกไว้เบิ่งกันก็เจ้ามาอั่น
อ่า
ทางก็บอกเขาเจ้าไปกันละ
ครับหลวงพี่
ค่ะ
บ่ให้บอกหรอกบ่ให้นั่น
อืม ครับ
จำเอา
แต่ว่ากะ
ค่ะ
เขามาหลายงวดแล้วบ่
เขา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 ดีเขาดี
โอ้เอาเดี๋ยวให้หลวงพี่
มันเสียอะไรเบิ่งก่อน
อ่า เดี๋ยวให้หลวงพี่
อืม
เขียนให้ครับผม
เป็นให้บอก
ครับหลวงพี่เขียนให้ชุดบนชุดล่างครับหลวงพี่
อืมบนสุดล่างอืม
ครับ หกกคครับสองหกหลวงพี่งวด
อ๋อครับก็
ครับ
สิบหกขอขอข้อ
ครับสมมติกคหกห้าหลวงพี่ ครับ
ค่ะ
ครับ เป็นหลวงพี่ช้างเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับนี่ครับอ่าชุดบนครับ ชุดบนหลวงพี่จะฟันให้จากครู
บน
อืม
ครับ
บนว่า
เน้นๆเลยเด้อครับหลวงพี่
มันออกเป็นดูซับกันนะ
ครับ
เอาจะได้ก่อนคุยกันบอกครับ
ครับ
อืมก็ครับดูมั้ง
มาต้องกลับหลวงพี่เดี๋ยวให้กลับกลับ
นึกแล้วจะเองนะ
อ่า
เนาะหนึ่งเก้า
ค่ะ
กลับตัวนี้เลยครับหลวงพี่
สองเก้า
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเก้าสองเก้านะหลวงพี่เนาะ
ตัวนี้ สองเก้าสองเก้านี่เจ็ดห้าแปดห้า
ครับ ครับผม
อืม ครับ
นะ
ครับซีคูเนาะหลวงพี่
อืม
อืม
เนาะ
ซ้ำนี่ละ
ค่ะ
ครับผม
ตามมากมา
กลับไปน้ำเนาะหลวงพี่เนาะ
กลับก็ดี
ครับ เป็นชุดบนล่างด้วยครับผม
ขึ้นบนล่าง
กับหลวงพี่ช้างนะครับเนาะ ครับแอดมินมาเถาครับแอดมินขวัญฟ้าพระโชคแอดมินแม่หมูพระโชคครับ ตามอ่า
ครับผม
ค่ะ
จนพ่อเนาะครับเนาะครับ สูตรของหลวงพี่นี่กับเขามาหลายงวดแมันบอก
เขาเขาเขาดีเด้
ครับผม อืม
มีตัวเน้นบ่ครับหลวงพี่
เล่นบ่
ครับตรงมักๆ
อืม
ค่ะ
เนี่ยหลวงพี่
มักก็มักนี่มักแปดหาเนี่ย
มักแปดหาบ่หลวงพี่
แปดหาก็เป็นเจ็ดหานี่
อืม
เจ็ดหาครับอ๋อหลวงพี่
เอาสั้นบ่
อ่าขีดเน้นไปเลยครับผม
นี่เลย เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมเจ็ดห้ากับแปดห้า
นี่
ครับหลวงพี่อืม
ตัวนี้แหละ
นี่ครับท่านผู้ชม ชุดนี่ครับ หลวงพี่ช้าง ครับพี่น้องนี่ครับ เพราะว่าสูตรของหลวงพี่หลวงพี่ก็ว่า ที่ทำมานี่กะ เขามาตลอดบ่หลวงพี่
เขาเขาเขาอยู่
อืมเอาครับก็ถือว่านะครับเนาะได้มาพอหลวงพี่เพิ่น
อืม
กะพิจารณาเนาะครับเนาะแนวทางนะครับ ผมครับก็บ่หลายโตเนาะหลวงพี่
ก็บ่หลายบ่หลาย
บ่หลาย อืมครับได้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดห้าแปดห้าโอ้ตัวเลขงามเด้
ครับ
แม่นค่ะ
มักบ่แอดมินคนฝากครับแอดมินแม่หมู
มักค่ะ มัก 75ค่ะ
อืม อืม
แม่หมูมัก75นำหลวงพี่เลย
ครับ
ค่ะ
อืม
เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ค่ะสูตรนี้ค่ะ
มันก็เบิ่งมาโดนแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ใครเฮ็ดให้ไผเบิ่ง
อ๋อ
โอ้เปิด
ใคร บ่ใครเฮ็ด
ครั้งแรกเนาะค่ะ
เปิดตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับก็ถือว่าหลวงพี่เนาะครับ
ค่ะ
เฮ็ด
เนาะ
แม่น
เพิ่นเพิ่นอยากให้เด้อครับ ผมเพราะว่าเพิ่นมาพอหลวงพี่หลวงพี่เพิ่นเลยว่า เอาลองเอาไปเบิ่งเพราะว่าหลวงพี่บ่ท่านได้ให้ไผเด้อครับ พี่น้องหลวงพี่เพิ่นว่าตั้งแต่คำนวณสูตรมันนี่ก็เห็นว่าเดินดีมันบ่หลวงพี่
เรียนดี
อ่าตาม
ค่ะ
ครับ
สูตรหลวงพี่ที่หลวงพี่เพิ่นเฮ็ดมานี่ครับ เป็นสูตรเลขล็อกที่หลวงพี่
นี่เป็นเป็นล็อกของของเลขปัจจุบันซุมื้อนี่ล่ะโลด
โอ้ ครับ
ค่ะ
อืม ครับท่านผู้ชมครับ
ง่ายๆโลด
อ่า เอานะครับเนาะ
ค่ะ
ก็นี่ครับท่านผู้ชม เห็นชัดปะครับ นี่ครับ หลวงพี่ช้างนะครับเนาะ ครับ เปิดโตแล้วครับพี่น้อง ครับ 16 กรกฎาคม 2565 ก็ถือว่าเป็นชุดบนล่างเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นๆ
ครับ ชุดบนล่าง
แล้วก็บ่หลายเนาะค่ะ
อ่า
บ่หลาย
แค่สี่ชุดแค่นั้นค่ะ
ครับ นี่ครับผม หนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดห้าแปดห้าครับพี่น้องครับเป็นชุดบนล่างเด้อหลวงพี่เพิ่นว่า
ครับกลับกลับไปแน่ก็ดี
กลับไปน้ำกลับไปน้ำครับผม
ค่ะ
ครับนี่ครับผมครับอืม